นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง หนี้สวาท ตอนที่สี่ ปุญญวีที่ยังอยู่ที่งานสังสรรค์ของบรรดาเพื่อนๆไฮโซของเขา เห็นท่าทีที่ผิดปกติของท็อป มันมองเขาแปลกๆ มีอาการยิ้มกรุ้มกริ่ม ทำท่าทำทางเหมือน ชอบออกไปใช้โทรศัพท์บ่อยๆ ได้ยินพวกพนักงานพูดถึงวันเกิด วันเกิดของใครกัน เขาโทรหางามตาแต่หล่อนกลับไม่รับโทรศัพท์ของเขา ซึ่งมันเป็นเรื่องผิดปกติมาก เลขาไม่ควรไม่รับโทรศัพท์ของเจ้านาย เขาจึงโทรศัพท์หาบุปผาเสียแทน เธอบอกกับเขาว่างามตาจัดวันเกิดให้กับเธอเอง และงานกำลังจะเลิกแล้ว เป็นช่วงจังหวะเดียวกับที่เขาเห็นท็อปเดินหนีเพื่อนๆ เมื่อเขาตามออกไปจึงเห็นไอ้เพื่อนเพลย์บอยของเขาคนนี้ไปที่รถของมัน เขาจึงถามว่าเธออยู่ที่ไหน พอหญิงสาวบอก เขาก็รออย่างใจเย็น นึกอยู่แล้วว่ามันมีอะไรแปลกๆ เขาทบทวนกับพฤติกรรมของงามตามานาน เขารู้ว่างามตานั้นแอบมีใจให้เขามานานปี หลายครั้งที่เจ้าหล่อนพยายามจะอ่อยเขา แต่เขาไม่เล่นด้วย เพราะอยากทำลาย เพราะไม่อยากทำลายระบบของงานที่เขาตั้งใจไม่ให้เสีย แค่เพราะคำว่ากินไม่เลือก จริงอยู่ งามตาเป็นคนสวย รับหน้าแทนเขาได้ดีทั้งเรื่องงานยังไม่ขาดตกบกพร่อง จะมีก็แต่เรื่องภาษา แต่เรื่องส่วนตัวยังนับว่าบางครั้งเขารู้สึกอึดอัดใจ ถึงขั้นใส่อารมณ์ไปก็ตั้งหลายครั้ง แต่ครั้งนี้มันแปลกจริงๆ เพราะตั้งแต่วันที่เขาเผลอไผล มีการแตะเนื้อต้องตัวบุปผาโดยไม่ระมัดระวัง จนงามตาเห็นเข้า เขารู้ว่างามตาจับผิดพฤติกรรมของเขามาโดยตลอด เขารู้และระวังตัวไม่ทำรุ่มร่ามอีก หลายครั้งที่งามตาจับตามองเขา ครั้งนี้เองเขาก็จับตาดูพฤติกรรมของงามตาบ้าง ในคลับแห่งนั้น เขาเองก็เป็นสมาชิกเช่นกัน พวกบ๋อยชอบเขา เพราะเขาไม่เคยหวงทิป แค่ถามเขาก็รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ใช่จริงๆ ท็อปมาที่นี่ ห้องที่ถูกจองก็จองในนามของมัน คนฐานะธรรมดาธรรมดาไม่มีทางจองห้อง วี ไอ พี ได้หรอก งามตารู้กันกับท็อปอย่างไม่ต้องสงสัย บอยคนนั้นบอกเขาหมดทุกอย่าง เพราะเงินถึงซื้อได้หมดทุกอย่าง ขอแค่ไม่มีเรื่องเป็นยอมหมด เพื่อเงินคำเดียว เขาเห็น เขาเห็นยาที่บอยคนนั้นเอามาให้เขาดู เขาตัดสินใจชั่งใจอยู่นาน ว่าจะทำอย่างไรดีกับยาเม็ดนี้ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจจะแยกมันออกเป็นสองส่วน ใส่ในแก้วเครื่องดื่มทั้งสองแก้ว สุดท้ายก็ตามมาดูจึงเห็นรถของงามตาจอดนิ่งสนิทอยู่ที่ทางเปลี่ยวๆ ทั้งคนขับทั้งคนนั่งข้าง สลบไสลไม่ได้สติกับชายแปลกหน้าที่ได้แต่ยืนเกาหัวแกรกๆข้างรถ ก็อย่างที่บอก เงินซื้อได้หมดทุกอย่าง ชายแปลกหน้าคนนั้นบอกกับเขา เขาได้รับว่าจ้างมาจากท็อปให้มาพาผู้หญิงคนหนึ่งที่เมา ไปหาเจ้าชายของเจ้านายของมัน เขาจึงยิ้มกริ่ม จัดการตัดสินปัญหาให้อย่างไม่ต้องรีรอใดๆทั้งสิ้น ปุญญวีอุ้มร่างของบุปผามาที่รถของเขา ขณะที่ผู้ชายหน้ามึนช่วยเอากล่องของขวัญมาส่งที่รถหรูของเขา เขาจึงทิปไปอีกนิดหน่อย ฝากฝังให้ชายคนนั้นดูแลงามตาและพาไปส่งยังที่หมายให้ปลอดภัย ถึงจุดหมายปลายทาง หวังว่านะ ปุญญวีหันมามองบุปผาที่ยังคงหลับสนิท หลับสนิทบนเตียงที่ชั้นเพนท์เฮาส์ของเขา เธอหลับจนถึงช่วงสาย ตื่นมางัวเงียไม่รู้เรื่อง เธอลุกขึ้นมานั่งมองออกไปหน้าต่าง ขณะที่เขาเดินเข้ามาในห้อง อืม คุณปุญญวี นี่ที่ไหนหรอคะ เธอถามเขาสีหน้ายังตื่นตื่น เมื่อเห็นว่าเขาอยู่ในชุดคลุมเตรียมอาบน้ำ ในมือของเขาถือแก้วกาแฟมาด้วย คิดว่าที่ไหนล่ะสาวน้อยนิทรา เขาหยอกเอินและส่งแก้วกาแฟร้อนๆให้เธอจิบแก้มึน เธอรับมาอย่างงุนงง ก่อนจะมองไปรอบๆ ห้องกว้างดูโปร่งโล่งอีกครั้ง ห้องของคุณ เธอสะดุดกับรูปภาพของเขาในชุดสูทสีเทาขนาดเท่าตัวจริงที่ผนังห้อง นั่นเองเธอถึงรู้ เขายิ้มมุมปากแล้วพยักหน้า ก็นับว่ายังมีสติดีนี่นะ เขาแกล้งเย้า แล้วฉันมาอยู่ที่ห้องของคุณได้ยังไงคะ เธอถามเสียงเครือๆเหมือนยังงัวเงีย บุปผายังคงตั้งคำถาม ขวด ขมวดคิ้วก่อนจะจิบกาแฟร้อนๆจนลวกปาก จำได้ว่าเมื่อคืนง่วงมาก ก็เลยหลับไปบนรถของพี่งามตาค่ะ เขาตั้งใจฟังสิ่งที่เธอพูด ผมของเธอดูยุ่งเหยิงน่ามอง จนเขาต้องช่วยปัดผมออกจากกรอบใบหน้าของเธออย่างนึกเอ็นดู นี่แค่ยาแค่ครึ่งเม็ด ยังทำให้เธอมึนงงได้ขนาดนี้ โชคดีแค่ไหนที่เขาไหวตัวทัน แต่งามตาเขาไม่รู้ว่าหล่อนจะรอดสถานการณ์นี้ไปยังไง เขาไล้ปลายนิ้วที่แก้มนวลแผ่วเบา บุปผารู้ไหมว่าเธอน่ะใสซื่อไม่ทันคนมากขนาดไหน ถ้าฉันไม่อยู่ตรงนั้นเธอจะเป็นยังไง เขาพูดอย่างใจเย็น ทำให้คิ้วเรียวขมวดเข้าหากัน ยิ่งเขาพูดเธอก็ยิ่งงง และเขาก็ยิ้มออกมา ก่อนจะอดใจที่ห้ามเอาไว้ทั้งคืนไม่ไหว ต้องก้มลงจุมพิตริมฝีปากที่ช่างถามช่างซักนั้นเหมือนอย่างที่เขาโหยหามาตลอด บุปผาหลับตาพริ้ม ลิ้มรสกาแฟจากปากเขา และรสหวานที่เขามอบให้ ด้วยความวาบหวามปั่นป่วนมวลในท้อง เหมือนผีเสื้อที่โบยบินกระพือปีกอยู่รอบตัว กับรสสัมผัสอันนุ่มนวล ฉันมีข้อเสนอ เขาพูด ยังคลอเคลียอยู่กับริมฝีปากอวบอิ่มของเธอ ดวงตาที่ซื่อใสลอบมองเขาอย่างงงงวย เหมือนถูกสะกด ลาออกจากงานซะ แล้วมาเป็นลูกหนี้ของฉันเพียงคนเดียว มาคอยรับใช้ฉันคนเดียว ฉันจะให้เธอทุกอย่าง อยากเรียนต่อ ฉันก็จะส่งให้เรียน อยากทำอะไร ฉันจะให้ทำ ฉันจะตามใจเธอทุกอย่าง แต่เธอต้องตามใจฉัน ไม่ว่าฉันจะต้องการอะไรจากเธอ ไม่เว้นแม้แต่ เขาทำ เขาทำเสียงซาบซ่าน กระซิบข้างหูของเธอ และมันยิ่งทำให้เธองงงวยมากขึ้น สมองที่มีอยู่น้อยนิดยังคิดตามอย่างสับสนวุ่นวาย แต่ทว่าพ่อแม่ของเธอก็ไม่เคยสอนให้เธอยอมหลวมตัวให้กับผู้ชายที่เห็นค่าเธอเป็นแค่เพียงนางบำเรอ เธอกระแทกแก้วกาแฟใส่อกของเขา ความร้อนของมันทำให้เขาสะดุ้งโหยง ไปตายซะ ไอ้คนใจแคบ เห็นแก่ตัว จบคำนั้นเธอก็หนีออกจากห้องของเขาไปชนิดตัวปลิว แต่เธอไม่ทันได้หนีไปไหนไกล ถ้าเขาไม่ให้ไป เธอก็เข้าไปหนีไปไหนไม่ได้ การเข้าออกชั้นเพนท์เฮาส์ไม่ใช่จะออกไปได้ง่ายๆ โดยเฉพาะห้องของเขา ถ้าเขาไม่อยากให้ออก เธอก็ไม่สามารถออกไปได้ เขาถอดชุดคลุมออกอย่างหงุดหงิด ขว้างทิ้งอย่างไม่ใยดี มันทั้งร้อนทั้งเปื้อน ใหญ่ตัวแสบ เขาโยนชุดคลุมออกไป ขณะที่มองร่างบอบบาง กำลังทำทุกวิถีทางให้ออกไปจากห้องของเขาให้ได้ บุปผา เธอนี่ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณของฉันบ้างเลยนะ รู้ไหม ฉันช่วยเธอจากไอ้ท็อป จากงามตา แต่พอฉันยื่นข้อเสนอดีๆให้เธอ เธอกลับหาว่าฉันเป็นตัวร้าย จะบอกให้นะ ถ้าฉันอยากจะ ถ้าฉันอยากตาย ฉันจะลากเธอไปตายด้วย เขาดึงร่างของเธอออกมาจากประตู เธอกรีดร้อง ทุบตีเขาสารพัดสารเพ ปล่อยนะ ไอ้ผู้ชายเห็นแก่ตัว เห็นผู้หญิงมีค่าเป็นแค่นางบำเรอ เธอทุบตีเขาสารพัด จนหลังจนไหล่เขาแดงไปหมด เพราะรอยทุบรอยข่วนของเธอ ปะโถโว้ย มันเจ็บนะบุปผา เขาโยนเธอลงบนโซฟา สีเทานุ่มของเขาอย่างไม่ปราณี ฉันไม่ได้ให้เธอเปล่าๆซะหน่อย บอกแล้วไง ว่าจะให้อะไร อยากได้อะไรฉันก็จะให้ บุปผาขัดขืนอย่างเต็มที่ แล้วศักดิ์ศรีของฉันล่ะ แล้วเกียรติของฉันล่ะ คุณมันเห็นแก่ตัว คนไม่มีหัวใจ เธอกรีดร้องทุบตีเขายังไม่พอ ยังยกเท้าถีบเขาทั้งที่สวมเดรสสั้น ไม่กลัวโป๊ ทำเอาคนที่พยายามจะอดทน แทบจะทนไม่ไหว ปุญญวีเริ่มเข็นเขี้ยว หมั่นเขี้ยวคนช่างพยศนัก ฉันไม่มีหัวใจตรงไหนฮะ ถ้าฉันไม่มีหัวใจ เธอคงอยู่บนเตียงของไอ้ท็อป ไม่ได้นอนสบายๆ ตื่นมาทุบตีฉันอย่างนี้หรอกนะ รู้ไว้ซะด้วย เขาใช้นิ้วชี้ จิ้มลงบนหน้าผากของเธอจึกๆ เหมือนมันเป็นเรื่องน่าตกใจ มันเป็นเรื่องน่าตกใจสำหรับบุปผา แต่เขาแค่จะทวงบุญคุณกับเธอใช่ไหม ทั้งเรื่องที่เธอเป็นหนี้เขา และเรื่องที่เขาช่วยเธอจากนายท็อปนั่น ไม่ ฉันยอมทำงานให้เหนื่อยตาย ดีกว่ายอมขายศักดิ์ศรี ฉันจะไม่ยอมขายตัวให้คุณเด็ดขาด ไอ้คนเห็นแก่ตัว เธอเองก็โมโหจัด เธอตีความผิดไปหมด อืม เขาปิดปากที่ช่างด่าช่างว่านั่นด้วยปากของเขา บุปผาเองก็ไม่ยอม เธอดิ้นรนไปสารพัดหันหน้าหนีเขา กัดเขาไม่ได้ ก็หันไปจะกัดอย่างอื่นแทน แต่เขาไวกว่า ให้เป็นให้ตายยังไง เธอก็จะไม่ยอมตกเป็นของเขาโดยไร้ศักดิ์ศรี โว้ย รู้ว่าดื้อด้านอย่างเงี้ยนะ เมื่อคืนน่าจะลักหลับเธอไปซะเลย เขาโมโหเดือด จะเอายังไงกันแน่ เขาเองก็ไม่เข้าใจตัวเอง อยากได้เธอจะขาด โอกาสก็มีอยู่ในมือตั้งหลายครั้ง ยังไม่กล้าทำ เขาน่ะหลงเธอจนหน้ามืดตามัว หวงเธอจนเลือดขึ้นหน้าก็ตั้งหลายครั้ง เธอยังไม่เข้าใจเขาอีก จะว่าไปเขาก็ยังไม่เข้าใจตัวเอง ขอดีๆ ยังหาว่าไม่มีศักดิ์ศรี นี่เขาอุตส่าห์ลดตัวลงมาหาเธอเชียวนะ พอไม่ได้ดังใจ ก็จะขืนใจฉันอย่างนั้นละสิ คนอย่างคุณมันเห็นแก่ตัว มีเขาคนเดียวที่เครียดเป็นอย่างนั้นหรือ เขาก็เดือดดาลเป็นเหมือนกัน เธอก็เดือดเหมือนกัน เอาวะ ตายเป็นตายแล้วก็คราวนี้ ฉันจะลาออก ฉันจะลาออก ฉันจะย้ายออกจากคอนโดบ้าๆนี่ด้วย ฉันจะได้ไม่เป็นหนี้คุณอีก ไอ้คนอื่น คนหื่นๆหน้าเลือด พูดจบ เธอก็ยกมือจิกหูจิกหัวของเขาจนเขาร้องโอยอีกรอบ ดิ้นรนจากมือและเล็บคมๆ กว่าจะเอามือของเธอออกได้ จากหัวจากหูเขาได้ก็แทบจะบ้าตายกันไปข้างหนึ่ง ยายตัวแสบ เธอมันแสบจริงๆ มือใหญ่จับหัวหูตัวเองพลวัน เมื่อศักดิ์ศรีของบุปผายอมสู้ตาย รอยข่วนมีให้เห็นเป็นริ้วๆ บนหลังบนไหล่ของเขาเธอก็ไม่ละเว้น น้ำตาแห่งความน้อยใจเริ่มเอ่อ แม้เขาจะไม่ได้ดังใจ แต่ยังไงเธอก็ยังตกอยู่ใต้ร่างเขา เขามีกำลังแบบผู้ชายเขาเหนือกว่าเธอเห็นเห็น คนโมโหเดือด พอเห็นน้ำตาก็ใจอ่อน เขารวบแขนทั้งสองของเธอเอาไว้ด้านหลัง แล้วดันตัวเธอเข้ามากอดไว้ เสียงสะอื้นฮือฮือยังคงดัง พอๆกับอาการสั่นๆของคนสะอื้นร้องไห้ สุดท้ายก็เป็นเขาเอง แม้จะแสบไปทั้งตัว แต่ต้องมาปลอบใจคนขวัญหาย เขาจะบอกอย่างไรดีละว่าเขาไม่ได้อยากจะฝืนใจใคร เธอเข้าใจผิดไปหมดทุกอย่าง ผู้คนทุกคน ผู้หญิงทุกคนของเขายินยอมพร้อมใจเขา จะหยุดร้องไห้ได้หรือยัง อยากให้ฉันเป็นตัวร้ายมากนักใช่ไหม เธอต่างหากล่ะที่ใจร้ายรู้ไหมบุปผา ประโยคสุดท้ายเขาไม่ได้พูดออกมา ได้แต่เก็บเงียบเอาไว้ในอก ก็ได้ก็ได้ เอาเป็นว่าฉันไม่ได้จะขืนใจเธอหรอกนะ ฉันแค่อยากจะบอกเท่านั้นว่า ฉันแค่มีโอกาสทำได้ก็เท่านั้นเอง เขาเอนตัวออกมาเช็ดน้ำตาออกจากใบหน้าแดงก่ำของเธอทันที ก่อนที่จะยิ้มออกมาอย่างช่วยไม่ได้ สภาพของเธอดูไม่จืดเลย ต่างกับบรรดาผู้หญิงของเขา ที่สวยไม่ยอมหลุดมาด ด่าด่านางแบบเลยสักคน แถมเขาไม่ต้องนั่งดูทั้งคืนเหมือนกับเธอ บุปผาทำปากยื่นอย่างขัดใจ ก่อนจะหันหน้าหนีเขา เช้านั้นเธออยู่กินข้าวเช้ากับเขา เพราะเขาสั่งอาหารเช้ามาให้แล้ว กว่าเขาจะลงมาส่งเธอที่ห้องพร้อมกับของขวัญวันเกิดที่กองอยู่ในรถของเขาก็ช่วงสาย หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลยกระทั่งเช้าวันจันทร์ วันนั้นงามตาขอลางานอย่างที่ไม่เคยลา งานทุกอย่างเธอก็เลยต้องเป็นคนทำ รวมทั้งประกาศฉบับใหม่สำหรับคนที่อยากเรียนเพิ่มเติม ก็มีเงินกองทุนสำหรับกู้ยืม เพื่อให้เรียนต่อได้โดยการหักเงินเดือนในภายหลัง ทำให้บุปผาเงยหน้ามองตามคนที่ให้ติดป้ายประกาศนั้น อย่างไม่อยากจะเชื่อ แต่เขาก็ยังทำท่าเหมือนเจ้านายที่แสนอวดดีของเธอต่อไป ตามสไตล์ของเขานั่นเอง จบแล้วนะคะ หนี้สวาทตอนที่สี่เนาะ ตาฝาก ติดตามนิยายด้วยนะคะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ตอนนี้สั้นหน่อยนะคะ ตามมีเวลาเขียนแค่นี้เนาะ แล้วก็เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเขียน ข้อความมาพูดคุยกันได้นะคะ ตาจะกดหัวใจให้เนอะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ